สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำนะคะ คลิปนี้เรามาดูความสวยของน้องเพลงนะคะ สวยได้ใจมากเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ กับการโพสท่าหวานๆของน้องนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ เราไปรับชมกันเลยค่ะ
ครับแม่แอน แม่แอนสวยมากนะวันนี้
โอ้ย ครูเตอร์
น่ารักมากเลยนะคะ เด็กโก๊ะนะคะ แอดชอบฉากสุดท้ายมากเลยนะคะ ที่บอกว่าครูเตอร์นะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ เวลาน้องสวยน้องก็สวยมากๆเลยนะคะ อย่างนางพญาเลย แต่เวลาเป็นเด็กโก๊ะก็คือน่ารักใสๆเลยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ